มีผักกับกุ้งก็คงไม่ต้องถามว่าน้องจะเลือกอะไร ช่วยบอกมะทีว่านี่คือผักอะไร ก็ด้วยเรื่องลืมนี่แหละ ไม่รู้จะแก้พรือแล้ว กระทะนี่ก็ใช้ดี มะชอบใช้พืชเลย อาหารไม่ติดกระทะเลย น้องเห็นหลายทีแล้ว
มะก็บอกอีกเสียงนะคะ ว่ากระทะนี้ใช้ดีจริงๆ เลย พอผัดกุ้งเริ่มสุกนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักไป มะก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นบรอกโคลี เป็นคะน้าฮ่องกง หรือเป็นอะไร เอาเป็นว่าอร่อยจริงๆ นะคะ มีผัดผักแล้วก็ต้องตามกับยำลูกอึกนะคะ อร่อยเข้ากันเลยจ้า มากันที่ผักต่อนะคะ มันจะมีความกรอบอร่อยไม่เหม็นเขียวนะคะ ยิ่งผัดกับน้ำมันหอยใส่กุ้งแบบนี้ด้วยนะ อร่อย เอาไปเลย 1 นิ้วโป้ง 2 นิ้วโป้งจริงๆ นะ ส่วนชื่อนั้นมะไม่ค่อยแน่ใจ วอนผู้รู้ช่วยบอกด้วยนะคะ ขอเป็นเมนูเบาๆ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ลองถ่ายมุมใหม่เพื่อนๆ ว่าน่ากินขึ้นไหมคะ มะจะได้ปรับปรุงเป็นไอเดียในการทำช่องต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้คำถามเยอะจัง อย่าลืมตอบนะคะ